สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณพบกับเกม PPSSPP นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาแคสเกมกันนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวเสียงแม่งกวนตีนครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ มันหลุดปากมาครับ โอเค มา ใครอยากโหลดเกมก็ผมสอนมาแล้วนะ ใครยังไม่รู้เรื่องหรือ ยังไม่ละเอียดพอก็คอมเมนต์ได้ครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูchannel ผมก่อนนะครับ มีคนบอกมาว่านะครับ ให้เลือกมาสค์ไรเดอร์ ไอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว นี่ครับ โฟเซ่ครับ ทุกคนก็อยากเห็นโฟเซ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำให้เห็นเลยครับ โอเค โฟเซ่ โอเคนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นวิซาดนะครับ มาสค์ไรเดอร์วิซาดนะครับ โอเค วิซาด เอาเหลืองนะครับ วิซาด แม่งเทพนะครับ แม่งก็เทพเหมือนกันนะครับ ต้องพูดคำหยาบไปก็ ไม่ดีครับ พูดคำหยาบไม่ดีครับ ตกนรกนะครับ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลย โอเค กลยุทธ์นี้ไม่มีเหมือนใครนะเฟ้ย ด่าไว้ก่อนครับ ว่าไว้ก่อน ว่า ไม่ใช่ด่า ว่าแต่มันกดสวิตช์ยังไงกันนั่นนะครับ ผมยังงงอยู่เลยครับ ตุ๊ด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  หนังผียังไม่ปุย ได้ไงเนี่ย ร้อนจะตาย ย่อ ไป ย่อ มันเป็นหนังตุ๊กตาผีใช่ไหม โอเค ตาย ตาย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  ตายสถานเดียวตาย ตาย แปลงร่าง ยาย นี่ ชอบเวลามาลุกขึ้น
ไอ้ไปขยับไปหน่อยสิ
โอเค นี่ อย่ามาดูถูกเบอร์40นะไฟ จ้า ตู้ ตายตายตาย นี่ นี่ กระโดด เจียวชนะแล้วเว้ย นี้เราก็ต้องขอจบคลิปกันครับเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าบอกนะว่าไม่ติด ติดด้วย